นะครับตัวเด็กนี่นะมันเดียวเป็นหลวงพ่อรำนะครับตัวซิ่งเป็นหลวงพ่อรำชนะคุณตานี่มาหนึ่งครั้งนะครับส่วนตัวดำนี่ชนมาสามครั้งนะครับก็ว่าไปหนึ่งครั้งแล้วลบมาชนะเร็วดำนี่เคยเปนะครับตัวดำเคยเปนะครับพี่น้องครับกูนี้นะครับพุ่งขาดกันนี่ว่าเหนียวทั้งกูครับพี่น้องครับมาแรกกันนะครับว่าใครถ้าแบบร่างกายดีว่าใครเหนียวกันนะครับนะครับตัวเด็กครับประเภทกดล็อกลัดมันเรียวตัวดำครับประเภทกดล็อกลัดมันเรียวทั้งกูครับมันนวลวันนี้มันนวลตัวเด็กมันตรงความกันในตัวนั้นมันมันตรงความกันในตัวนั้นไม่ได้นะครับตัวเด็กมีความพยายามมีน้ำใจนะผมบอกก่อนนะครับระวังให้ดีนะพี่น้องนะแต่ความแข็งแรงตัวเองสู้ตัวดำไม่ได้นะครับแต่ตัวเองมีความพยายามเอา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 เชื่อได้ไหมพี่น้องบอกเลยว่าเล่นทำตัวเดียวบอกเลยตัวเองว่าอย่างนี้แบบนี้นี่ทำไม่ได้ก็เลิกยังแต่เจอที่พี่น้องเออขึ้นนะครับไม่ต้องเล่นความแข็งแรงกัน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 ปึ๊บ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 ซาลูปูนะดำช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 นะนี่เก่งแรงกันแล้ว